เรียนท่านประธานผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกล ขออภิปรายสนับสนุนให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชน ต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เสนอโดยท่านพริษฐ์นะครับ ก่อนที่จะไปลงในรายละเอียดนะครับผมคิดว่าผมอยากจะ แย้ง ในการอภิปรายของเพื่อนสมาชิกนะครับบางท่านในประเด็นต่างๆนะครับบางส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนแรกนะครับในเรื่องของหมวด1หมวด2ที่เป็นข้อกังวล ของเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับ ทั้งฉบับเนี่ยจะนำไปสู่การแก้ไขเปลี่ยนแปลงในเรื่องหมวด1หมวด2สร้างจินตนาการสะกดจิตตัวเองราวกับว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐหรือรูปแบบการปกครอง ท่านประธานครับเราผ่านการรัฐประหารมาหลายครั้งฉีกรัฐธรรมนูญมาแล้วหลายฉบับนะครับจัดทำรัฐธรรมนูญ ตั้งแต่มาตรา1นะครับไปจนถึงมาตราสุดท้ายมาแล้วหลายครั้ง ปรากฏว่าไม่มีปัญหาเลยครับ ทำไมทหารนะครับทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้ แต่คนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับไม่สามารถทำรัฐธรรมนูญฉบับทั้งฉบับได้ เรื่องนี้นะครับผมว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจถ้าเรามีวิธีคิดแบบนี้โดยเฉพาะถ้าวิธีคิดแบบนี้เกิดขึ้นจากผู้ที่มาจากการเลือกตั้ง ในประเด็นที่2นะครับผมคิดว่าที่น่าตกใจต่อไปเมื่อลงไปดูรายละเอียดจากคำอภิปราย แม้กระทั่งสสรที่พวกเราสนับสนุนให้มาจากการเลือกตั้ง 100% บางท่านก็อภิปรายราวกับว่าอย่าให้มี 100% เลยเพราะไม่เชื่อว่าจะสะท้อนถึงความหลากหลายได้เป็นเรื่องที่น่าตกใจ ที่คำพูดแบบนี้มาจากคนที่มาจากการเลือกโดยราษฎร ประเด็นถัดมาครับว่าด้วยกรรมการที่มีการตั้งอยู่กรรมการเป็นของฝ่ายบริหารครับเราทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ การที่เราไม่เชื่อวิธีคิดหรือกระบวนการที่ท่านทำอยู่ แล้วเราก็พยายามพิสูจน์ว่าเรามีความจริงใจในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญและนำไปสู่การทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยใช้กระบวนการทางนิติบัญญัติเนี่ย ท่านมีปัญหาอะไรฮะ การที่เราไม่เข้าร่วมเพราะเราไม่เชื่อว่ากระบวนการที่ท่านทำอยู่ซึ่งผิดไปจากการหาเสียงเนี่ยที่ท่านเคยสัญญาเอาไว้กับประชาชนเนี่ยการที่เราไม่เชื่อคนที่ไม่มีสัจจะเนี่ย พรรคก้าวไกลเรา ทำผิดตรงไหนฮะ ดังนั้นนะครับนี่คือ3ประเด็นที่ผมอยากจะแย้งกับเพื่อนสมาชิกที่ อภิปรายในหลากหลายประเด็น ทีนี้มาสู่ในเรื่องของการสนับสนุนนะครับเกี่ยวกับประชามติที่ท่านพริษฐ์เสนอ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่คู่ควรกับการเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนี้แม้แต่วินาทีเดียว เพราะไม่ว่าจะเป็นการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ที่มาของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนื้อหาของรัฐธรรมนูญ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นปัจจัยที่ทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ขาดความชอบธรรม และไม่ได้ทำให้สังคมไทยเดินหน้าไปสู่ความสงบแต่กลับเป็นหนึ่งในต้นเหตุของความขัดแย้งทางการเมืองที่ทำให้เราไม่สามารถเดินหน้าแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้และต้องวนเวียนไปเวียนมากับการแก้ไขและจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นต้นเหตุของปัญหาดังกล่าว ถ้าหากผมจะไล่เรียงถึงปัจจัยที่ส่งผลให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ขาดความชอบธรรม ก็ต้องพูดตั้งแต่การทำประชามติในปี 59 ที่ถือเป็นกระดุมเม็ดแรกสู่หายนะทางการเมือง เนื่องจากประชามตินะครับกฎหมายประชามติที่บังคับใช้อยู่รวมถึงคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ทำให้การรณรงค์หาเสียงไม่สามารถทำได้โดยเสรี ผมนี่แหละฮะ คือหลักฐานที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะผมคือคนที่ถูกจับในเวลานั้น เนื่องจาก การไล่จับกุมครั้งนั้นทำให้คนแบบผมทำให้คนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่สามารถที่จะรณรงค์ได้อย่างเสรี หลายท่านพูดไปแล้วไผ่จตุพัฒน์ ถูกจำคุกไม่สามารถไปใช้แม้กระทั่งสิทธิ์ได้ด้วยซ้ำ นี่คือหัวใจที่ทำให้เห็นว่าไอ้รัฐธรรมนูญที่ท่านบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงจริงๆแล้วมันคือรัฐธรรมนูญหลอกลวง หลอกลวงโดยบอกว่าถ้าท่านไม่รับ กับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ สุดท้ายเดี๋ยวจะไม่เลือกตั้งเดี๋ยวจะต้องอยู่กับคสช.ต่อไปนี่คือปัญหาหัวใจที่เป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้สภาแห่งนี้ต้องพิจารณาและพูดคุยกันกับเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่บ่อยครั้งและไม่สามารถที่จะเดินหน้าแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้อย่างเต็มที่ ทั้งหมดที่ผมพูดมา เป็นข้อเท็จจริง ที่สังคมทราบดีและเป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าการทำประชามติในครั้งนั้นส่งผลกระทบต่อความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญมากขนาดไหน ดังนั้นการทำประชามติที่เสรีเป็นธรรมได้มาตรฐานสากลเพื่อนำมาสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จึงเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ และผมต้องขอย้อนไปว่าตั้งแต่การทำประชามติปี 59 กลุ่มพี่น้องคนเสื้อแดง ที่มีคุณจตุพรเป็นประธานนปช.ได้มีการเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ เพื่อให้คนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยมาลงชื่อทำประชามติให้ได้มากที่สุด มากไปกว่านั้น ตัวแกนนำของพรรคเพื่อไทยเองในเวลานั้นหลายคนก็ได้ใช้สิทธิ์แสดงความเห็นว่าไม่ควรรับร่างรัฐธรรมนูญ จนหลายคนนะครับอาจจะถูกดำเนินคดีนะครับหรือเกือบจะถูกดำเนินคดีก็มี ดังนั้นครับการที่เราจะมาพูดคุยกันเพื่อที่จะทำประชามติและนำไปสู่การเปิดทางให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจึงเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องทำเป็นกระดุมเม็ดแรกที่เราต้องติดเพื่อให้ประเทศนี้มีรัฐธรรมนูญเป็นของประชาชนเสียที นอกจากนี้ครับคำถามที่ได้มีการเสนอให้มีการทำประชามติ ก็ไม่ใช่คำถามที่พรรคก้าวไกลคิดขึ้นมาใหม่เป็นคำถามที่เคยถูกเสนอโดยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคก้าวไกล นะครับและก็ทำนองเดียวกันจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทยซึ่งวันนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยคลัง คำถามแบบนี้วิธีคิดแบบนี้ที่เราพยายามทำสุดท้ายในเวลานั้นเราได้รับเสียงเอกฉันท์นะครับจากสส ที่เป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลเดิมและฝ่ายค้านเดิมเพื่อส่ง ให้มีการดำเนินกระบวนการต่อไปในการทำประชามติสุดท้ายไปล่มที่สว ดังนั้นครับ ผมจึงไม่สามารถเห็นเหตุผลใดเลยที่พรรคเพื่อไทย ในฐานะที่เป็นผู้ร่วมเสนอคำถามในเวลานั้นจะไม่สนับสนุนญัตตินี้ และทำให้กระบวนการประชามติต้องล่าช้าออกไป ผมเป็นกังวลด้วยซ้ำท่านประธาน ที่บางท่านในรัฐบาลบอกว่าการเสนอญัตตินี้จะทำให้ประชาชนสับสน ผมฟังยังไงแล้วเนี่ยประชาชนไม่มีทางสับสนหรอกครับ เพราะประชาชนเขาเข้าใจดีว่ากระบวนการที่เรากำลังทำอยู่มันเคยทำมาตั้งแต่ในอดีต ถ้าประชาชนจะสับสนคือสับสนว่าทำไมวันนี้พอท่านได้ไปเป็นรัฐบาลเนี่ยท่านถึงมีการเปลี่ยนแปลงหลักการเปลี่ยนแปลงจุดยืนที่เคยมีมาตั้งแต่เดิม ดังนั้นครับ ผมเชื่อ ว่าสภาหากสภาชุดนี้ให้ความเห็นชอบกับญัตตินี้ และดำเนินการให้มีการทำประชามติได้อีกช่องทางหนึ่งนอกจากหลายๆช่องทางที่เรามีอยู่แล้ว ผมคิดว่าจะทำให้เรา มีรัฐธรรมนูญที่เป็นรัฐธรรมนูญได้รับการยอมรับจากประชาชนเป็นรัฐธรรมนูญที่มีความชอบธรรมการสนับสนุนจากประชาชนและเป็นการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระยะยาวได้ต่อไป ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ผมพูดมา ผมคิดว่า เราผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่14พฤษภาคม เสียงของพี่น้องประชาชน ที่ประกาศกึกก้องพร้อมใจ เลือกพรรคก้าวไกลมา151เลือกพรรคเพื่อไทยมา141สองพรรคนี้ตอนที่หาเสียงประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนว่าต้องการให้มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน พรรคเพื่อไทยประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนว่าครม.นัดแรกจะมีการดำเนินการให้มีการ ทำประชามติเพื่อถามประชาชน มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ากระบวนการทั้งหาเสียงได้รับการสนับสนุนประชาชนผ่านการเลือกตั้งเนี่ยมันคือการรับฟังทุกฝักทุกฝ่ายแล้ว แล้วไฉนวันนี้ ท่านก็บอกว่าต้องรับฟังเสียงให้รอบคอบรับฟังเสียงให้รอบด้าน กระบวนการแบบนี้ที่ท่านพูดมาแบบนี้ มันคือการย้อนแย้ง ดังนั้น ผมอยากให้สภาชุดนี้ ทำในสิ่งที่ถูกต้องเถอะ บางท่านอาจจะบอกว่าท่านไม่สามารถที่จะให้ความเห็นด้วยได้ ไม่เป็นไรท่านประธาน ให้พรรคก้าวไกลเห็นด้วยก็ได้ แต่ให้มันเดินหน้าอย่างน้อยท่านงดออกเสียงก็ยังดี อย่าไปคว่ำเลยฮะ คือถ้าท่านจะให้มันคว่ำจริงๆอ่ะพูดกันตรงๆท่านประธาน ให้มันไปคว่ำที่สวก็ยังดี อย่างน้อยมันคือการรักษาเกียรติของคนที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนนะ ท่านมองเพื่อนร่วมพรรคของท่านบางท่านเนี่ย ที่อาจจะเข้าสภาหรือไม่เข้าสภาแล้วเคยถูกดำเนินคดีจากประชามติ แล้ววันนี้ท่านกำลังจะไม่เห็นด้วย ท่านไม่รู้สึก อะไรบางอย่างในจิตใจเลยเหรอฮะ ดังนั้นครับด้วยความเคารพอย่างสูง ช่วยทำให้ญัตตินี้ ผ่านเถอะครับ เราจะได้เดินหน้ากันติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกแล้วประเทศไทยของเราจะได้มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเสียทีขอบคุณครับท่านประธานครับ